หยุดได้หยุด 10 ข้อห้ามทำในบ้าน อาจทำให้เป็นหนี้ชั่วชีวิต อาจเป็นหนี้ชั่วชีวิต หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด 10 ข้อห้าม ห้ามทำในบ้านที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชั่วชีวิต นี่คือเป็นเรื่อง วิธีการแก้กรรม หนี้กรรม หนี้สินที่ทำอย่างไร เงินก็ไม่พอใช้ บางคนทำงานหนักแต่เก็บเงินไม่อยู่ มีหนี้ล้นพ้นตัว ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟัง วิธีแก้กรรม หนี้สิน วิบากกรรม ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่ราบรื่น พบอุปสรรค ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ การไม่มีหนี้เลย เป็นลาภอันสุดประเสริฐที่สุดค่ะ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินมา ก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมา ก็เป็นวิบากกรรมหนึ่งค่ะ หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่ายไป ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน มีวิธีแก้กรรมดังนี้ค่ะ อันดับแรก แก้ไขปัญหาหนี้สินเบื้องต้น ให้เราทำบุญ ระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้สิน ในอดีตชาติ จงหลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้ หลักแสน หลักล้าน ให้แลกเหรียญ 1 บาท 5 บาท หรือเหรียญ 10 บาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ย้ำนะคะว่าให้เราทำบ่อยๆ มากๆ ที่โบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอบารมีพระก่อนนะคะ แล้วอธิษฐานว่า หากข้าพเจ้ามีกรรม เคยโกง หรือยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี หรือระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ ทำอะไรก็ว่าไปค่ะ จะตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม ขอให้ เอ่ยชื่อพระประธาน ที่วัดที่โบสถ์ขอให้หลวงพ่อในวัดในโบสถ์และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยานว่าข้าพเจ้ามาขออโหสิกรรม จากนั้นนำเหรียญนั้น หรือปัจจัยนั้นใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด เหรียญคือสื่อแทนเราเพื่อขออโหสิกรรมค่ะ หลังจากนั้นอธิษฐานขอเก็บทรัพย์ให้อยู่ให้อธิษฐานจิตในบทว่า ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกิน เหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน หลังจากนั้นคือบทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรมด้วยกล่าวดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ตาม หรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงโปรดดลจิตดลใจ ให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ไกล ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ด้วยเถิด สาธุ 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 ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ท่านใดที่อยากปลดหนี้ อยากปลดภาระหนี้สิน อยากเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น วันนี้เรามีศาสตร์ฮวงจุ้ยในการจัดบ้าน เพื่อเสริมดวงการเงิน ช่วยให้ท่านหมดหนี้หมดสิน เชิญมารับฟังรับชมกันดูนะคะ 10 ข้อห้ามที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต ที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ดังนี้ค่ะ ข้อห้ามข้อที่ 1 คือ ข้อ 1 ห้ามวางตู้เซฟ หรือที่เก็บเงิน อยู่ตรงหัวเตียงเด็ดขาด เพราะส่งผลให้เราเหมือนโดนกดทับ กดดันด้วยภาระทางการเงิน แนะนำให้วางไว้ทางปลายเตียง หรือมุมอื่นๆดีมากกว่าค่ะ ข้อ 2 ห้ามวางของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นานเกิน 3 วัน ท่านใดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน แล้วห้ามวางของไหว้ไว้นานเกิน 3 วันเด็ดขาด รวมน้ำด้วยค่ะ หากไหว้ด้วยของสด เช่นอาหาร ดอกไม้ หมากพลู ผลไม้ แล้วไม่สะดวกเก็บ เนื่องจากไม่อยู่บ้าน แนะนำให้จุดธูป รอธูปหมด ยกลาได้เลยค่ะ เพราะหากทิ้งไว้จนนานเกิน 3 วัน คือว่ากันว่าเป็นการลบหลู่ และจะทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์ เวลาที่คุณเป็นหนี้ก็จะไม่สามารถหลุดพ้นสภาพหนี้สินได้เลยค่ะ ข้อ 3 ห้ามปลูกต้นไม้ที่มีหนามบริเวณหลังบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย ส่วนที่อยู่หลังบ้านหมายถึงเงินเก็บ หมายถึงเงินสนับสนุน ดังนั้นหลังบ้าน ห้ามปลูกต้นบรเพชรหรือต้นไม้ที่มีหนามเด็ดขาด เพราะจะทิ่มแทงเงินทอง เงินเก็บของคุณ เงินที่คุณจะเก็บไว้ใช้ยามแก่ ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้เป็นสินได้ค่ะ และเป็นหนี้ที่ไม่หลุดพ้นอีกด้วยค่ะ ข้อ 4 ห้ามแขวนนาฬิกาออกนอกบ้าน ส่วนของห้องรับแขกที่หันหน้าออกนอกบ้าน แล้วมองเข้าไปเจอนาฬิกาทันที เฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ สามารถแขวนได้ค่ะ แต่สำหรับร้านค้า อย่าให้จุดที่ลูกค้าเห็นนาฬิกาเป็นจุดที่พุ่งตรงออกไปนอกร้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินไหลออกไป ทำให้มีปัญหาหนี้สิน เงินติดขัด จะทำให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของเรา ทำให้เราผิดพลาดในเรื่องของการเงินได้ง่ายๆ ค่ะ ข้อ 5 ห้ามมีภาชนะที่ใส่น้ำแตกหัก เก็บไว้ในบ้าน เช่นถังน้ำ กะละมัง เมื่อใช้แล้วควรคว่ำไว้ ไม่ควรให้แตกหัก หรือมีรอยร้าว หากมีให้ทิ้งไป เพราะภาชนะเหล่านี้ตามหลักฮวงจุ้ยหมายถึง โถแห่งสมบัติ ดังนั้นเมื่อภาชนะเหล่านี้แตกหัก ก็เหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว คุณก็จะเป็นหนี้เป็นสิน หรือเงินก็จะไหลออกไป ทำให้คุณนั้นบริหารทางการเงินได้ไม่ดีค่ะ ข้อ 6 ห้ามนำขยะหรือของแตกหักไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าต้นไม้ใหญ่เป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเราไปทำให้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื่อม มันจะเหมือนกับว่าเราจะไม่มีโชค เราก็จะไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ ดังนั้นเราต้องรีบไปเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยค่ะ ข้อ 7 ห้ามให้เตียงนอน โซฟา ที่นอนบ่อยๆ ชำรุดเด็ดขาด ในส่วนของโครงสร้างก็เช่นกันค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนส่วนนี้ เพราะหมายถึงรากฐานของความมั่นคงในชีวิต เพราะจะทำให้คุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรากฐานทางการเงินที่ดีค่ะ ข้อ 8 ห้ามให้บันได หรือทางเดินภายในบ้านชำรุดเสียหาย หากมีต้องรีบซ่อมแซมให้ดี เพราะบันไดและทางเดินถือว่าเป็นทางที่เงินจะเข้ามาหาเรา หากบันไดหรือทางเดินชำรุด นั่นหมายถึงความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน ทำเท่าไรก็ยังจะรู้สึกเหมือนล้มละลาย ทำเท่าไรก็หมดไปกับผู้อื่น ข้อ 9 ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำทิ้ง โดยไม่ปิดฝาท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด โดยไม่ปิดท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น หากคุณไปซื้อบ้าน แล้วห้องน้ำเยอะเกินความจำเป็น จึงนำชักโครกออก แล้วเปลี่ยนเป็นห้องอื่น ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำนั้นเด็ดขาด หากต้องการเปลี่ยนห้องน้ำนั้นจริงๆ ให้ทำการปิดรูชักโครก แล้วทำให้ห้องนั้นสว่างกว่าห้องอื่นค่ะ เพื่อปิดพลังของห้องน้ำทิ้ง มิฉะนั้นเงินที่ได้เข้ามาจะถูกโกง และจะเป็นหนี้ทับถมขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักฮวงจุ้ยเป็นห้องแห่งการจัดสมดุลในเรื่องของการเงินการทอง และการดำเนินชีวิตค่ะ ข้อ 10 ห้ามใช้ถังขยะไม่มีฝาปิด เพราะมีความหมายคือเงินหมุนเวียน ถ้าเปิดอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เงินหมุนเวียนของคุณอยู่สเปะสปะ ส่งผลให้ขาดสภาพคล่องไม่หลุดพ้นความเป็นหนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ อย่างไรก็ตาม ท่านควรรู้จักวางแผนทางการเงินให้ดี รู้จักความต้องการของตนเอง ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน หากท่านไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ส่วนที่เหลือท่านควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ในยามที่ท่านจำเป็นในอนาคตค่ะ สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ